คือเรา late ไปน่าจะประมาณ สาม ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงได้ คือจริงๆแล้วอ่ะตามเวลา rate ที่คุยกับเจ้าภาพอ่าที่โบรกเกอร์คุยกับเจ้าภาพอะค่ะ คือมันสามารถมาขึ้นทันช่วงอ่าสามทุ่มครึ่ง แต่ทีนี้เครื่องมันดัน delay ไปอีก เราก็มีการปรึกษากับเจ้าภาพตลอด แล้วก็ติดต่อกับทีมที่ตกเครื่องเป็นระยะระยะนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ คือเราก็พยายามแก้ไขสถานการณ์หน้างานให้มันให้มันดีที่สุดค่ะ
จากกรณีดราม่าคอนเสิร์ตของราชินีลูกทุ่งอินดี้ชื่อดัง ลำไยไหทองคำที่ประเทศเยอรมนี เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนหน้าเวที แฟนคลับจำนวนมากโห่ร้องขอเงินคืน หลังยืนรอชมการแสดงนานกว่า สาม ชั่วโมง ภายหลังทราบว่าสาเหตุเกิดจากนักดนตรีและเสื้อผ้าที่ต้องใส่ขึ้นแสดงนั้นตกเครื่อง แม้สุดท้ายคอนเสิร์ตจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยการที่สาวลำไยใส่ชุดลำลองขึ้นไปรับหน้าทำการแสดงรอนักดนตรีและเสื้อผ้า แต่ดราม่าก็ยังไม่จบไม่สิ้น เมื่อทางฝ่ายผู้จัดคอนเสิร์ตและนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำต่างออกมาชี้แจงในมุมของตัวเอง แต่กลับไม่ตรงกันเหมือนหนังคนละม้วนล่าสุดหลังจากที่จบทัวร์คอนเสิร์ตในยุโรป สาวลำไยก็ได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก เล่าเหตุการณ์คอนเสิร์ตที่เยอรมนี สยบดราม่าที่เกิดขึ้น
ก็คือเหตุการณ์วันนั้นเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆค่ะ คือเรา late ไปน่าจะประมาณ สาม ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมงได้ประมาณนะคะ ก็คือเหตุการณ์ในวันนั้นคือมีอ่าทีมงานตกเครื่องค่ะ ตกเครื่องสองคนแล้วก็พร้อมกับเครื่องดนตรี คือจริงๆแล้วหนูไปถึงแล้วตั้งแต่ช่วงบ่าย แล้วก็อ่าไม่สามารถขึ้นทำการแสดงได้เนื่องจากว่าเราไปวงสดแล้วนักดนตรีเราตกเครื่องแล้วก็เครื่องดนตรีด้วยแล้วก็ชุดหนูอ่ะดันไปโหลดในชื่อของนักดนตรีค่ะ ก็เลยทำให้หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วก็อ่าไม่มีเครื่องดนตรีเล่นก็เลยวันนั้นก็ก็เลยแบบทำให้เรา late ไป คือจริงๆแล้วอ่ะตามเวลา rate ที่คุยกับเจ้าภาพอ่าที่โบรกเกอร์คุยกับเจ้าภาพอะค่ะ คือมันสามารถมาขึ้นทันช่วงอ่าสามทุ่มครึ่ง คือเราคุยกันไว้ประมาณนี้แต่ทีนี้เครื่องมันดัน delay ไปอีก มันก็เลยทำให้เรา late ไปจนถึงสี่ทุ่ม แล้วหนูก็เหมือนแบบก็พยายามแก้ไขสถานการณ์หน้างานค่ะ ก็มีการคุยกับเจ้าภาพว่าเอายังไงกันดีอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็ตกลงกันว่ารอพอแบบแต่คือด้วยความที่ว่าแฟนคลับเขามารอตั้งแต่ช่วงเช้าอะค่ะ งานมันเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าน่าจะสักประมาณช่วงเที่ยงหรือบ่ายหนูไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าหนูคิวขึ้นแสดงประมาณอ่าน่าจะสองทุ่มตอนนั้นนะคะ ก็เลยแบบทำให้แฟนคลับเขามาตั้งแต่เช้าเลยรอนานนะคะ แล้วเราก็เลยมีการตอนแรกอ่าหนูไปถึงแล้วเจ้าภาพก็เลยว่างั้นอ่าคือตอนนี้คนเริ่มโวยวายแล้วเพราะลำไยยังไม่ขึ้นถึงเวลาแล้วยังไม่ขึ้นก็ขอให้เราอ่าขอให้แดนเซอร์ขึ้นไปเต้นก่อนเพื่อยืนยันว่าลำไยมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแดนเซอร์ชายก็ขึ้นไปเต้นก่อนแล้วหลังจากนั้นหนูก็มีการอ่าประกาศไมค์หลังเวทีว่ารอสักครู่นะคะเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รอของอีกแล้วของก็ยังไม่มาอีกเลยพอช็อตสุดท้ายก่อนที่หนูจะขึ้นไปโดยที่ไม่ได้แต่งตัวค่ะก็คือแฟนคลับเริ่มแบบโห่แล้วเราก็เลยต้องขึ้นไปในชุดที่เรายังไม่พร้อมอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยแฟนๆนะคะที่มาชมในงานเยอรมันวันนั้นนะคะคือ ขอโทษจริงๆค่ะ คือเราก็พยายามแก้ไขสถานการณ์หน้างานให้มันให้มันดีที่สุดค่ะ เราก็มีการปรึกษากับเจ้าภาพตลอด แล้วก็ติดต่อกับทีมที่ตกเครื่องเป็นระยะระยะนะคะ ก็พยายามทำให้มันออกมาได้ดีที่สุด อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ทุกคนคาดหวังนี่ต้องขออภัยจริงๆว่าเราก็ยอมรับว่าเราเลทเยอะจริงๆค่ะ เลทไปแบบหลายชั่วโมงเลย คือถ้าเป็นหนูเป็นคนดูหนูก็คงไม่พอใจนี่ก็ต้องกราบขออภัยและจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
เสียใจไหมกับเหตุการณ์ครั้งนี้
โอ้เสียใจค่ะ เพราะว่าทุกคนมารอดูเราแล้วเราไม่ได้ไปบ่อยๆ คือต่างประเทศเรามันไม่ใช่บ้านเราเนาะเราไม่ได้แบบเราไม่ไม่ใช่ว่าแบบครั้งนี้พลาดแล้วต่อไปไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็อีกอย่างคือแฟนเพลงที่เขามาดูเราเขามาจากหลายเมืองอะไรเงี้ยค่ะบางทีเขามาไกลด้วยแล้วก็อ่าบางคนก็จองรถไฟจองเครื่องเพื่อจะบินกลับเพราะว่าวันต่อไปก็เขาต้องทำงานอะไรเงี้ยค่ะก็คือรู้สึกเสียใจมากๆเลยค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เราก็พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดค่ะเพราะว่าก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็พยายามแก้ไขกันให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในในตอนนั้นค่ะ
พอคอนเสิร์ตจบลงในวันนั้น
ค่ะ
เหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
วันนั้นก็หลังจากที่อ่าหนูขึ้นไปเหตุการณ์อ่าด้านหน้าเวทีก็ปกตินะคะแฟนคลับก็จอยกันปกติหลังจากเสร็จงานแล้วก็อ่าปกติแหละค่ะแต่ก็เราก็ไม่แน่ใจว่ามีพี่ๆที่เขาอ่ารอไม่ไหวกลับไปเยอะมากแค่ไหนอันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็อยากจะขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วก็ทุกการ support นะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าเวลามาชมคอนเสิร์ตหรือว่าในโซเชียลต่างๆนะคะคอมเมนต์ต่างๆที่ให้กำลังใจลำไยแล้วก็ทีมงานมาตลอดนะคะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนค่ะหนูก็จะสร้างผลงานให้กับแฟนๆได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะพยายามพัฒนาวงของเราไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะ